ช่วงนี้ไปติดตามเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะ จังหวัดปัตตานีได้เกิดเหตุคนร้ายลอบยิงรถขนส่งสินค้ากลางดึก กระสุนเจาะยางโชคดีคนขับปลอดภัยค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ได้เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบชื่อ ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาด ยิงใส่รถยนต์กระบะตู้ทึบของบริษัทขนส่ง เอกชน Flash Express ขนาดวิ่งอยู่บนถนนเส้นชลประทาน หลังโรงเรียนศิริราชตำบลถนนอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ พบว่ารถขนส่งคันดังกล่าว ถูกกระสุนปืนนะคะ ยิงเข้าบริเวณยางรถทำให้ได้รับความเสียหาย แต่โชคดีที่กระสุนไม่ถูกคนขับ หรือส่วนสำคัญอื่นๆของรถ ส่งผลให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้ ส่วนคนขับรถทราบชื่อภายหลังคือนายสุกรัน เจ๊เลาะชาวตำบลท่าน้ำอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี หลังเกิดเหตุเขาได้ขับรถหลบหนีออกจากพื้นที่ยิงทันทีนะคะ และมาขอความช่วยเหลือบริเวณหน้าร้านถ่ายเอกสารก่อนถึงธนาคารธกส.สาขาปาลัดบนถนนเส้น 42 ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุพอสมควรค่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์นะครับ ตรวจเก็บหลักฐานและก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางใกล้เคียงครับ เพื่อเป็นการหาเบาะแสคนร้าย รวมไปถึงการตรวจสอบว่าการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับความไม่สงบในพื้นที่ หรือเป็นกรณีอื่นใดครับ ทั้งนี้หน่วยงานความมั่นคงยังฝากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเส้นทางดังกล่าวนะครับ หากพบเห็นความผิดปกติ หรือว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเนี่ยสามารถแจ้งข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ทันทีเลยครับ เพื่อร่วมกันเฝ้าระวังและก็ป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำนั่นเองครับ